จ้า แม่สมปองแนะนำตัวเด้อบ่ได้แม่สมปองก็สิมาเว้าเรื่องสรรพคุณยาเพิ่นเด้อนี่
ครับ
ตั้งแต่กี้แม่สมปองก็เป็นรูมาตอยด์
อืม
ไข้คือจั่งต่อตอดเนี่ยเนาะไข้อุ้มทุ่มอยู่ ผู้ใดมาขายยาหยังแม่ปองก็บ่เคยว่าสิกินจักเที่ยไปกินยาโรงบาลกินยาโรงบาลกินก็ปวดคือเก่า ปวดจนว่ายามคืนนี่ก็นอนร้องนอนไห้ปวดทรมานอยู่3 ปีบัดนี้มีมื้อหนึ่งบัดนี้คุณหมอเพิ่นมาขายยาให้บัดนี้ ที่แรกก็ไล่เพิ่นหนีพุ่นล่ะ เพิ่นเลยว่าเอาแม่ลองกินเบิ่งจักก่อนเป็นหยังผู้ใดเพิ่นก็กินเซาว่าซั่นบัดนี้แม่ก็เลยมาลองกินเบิ่งซั้นเดะ กินเบิ่งแล้วกินได้10กว่ามื้อ โอ้แต่ว่ากินที่แรก3มื้อหนึ่งมันอยากปวดปวดแฮงกว่าเก่าอยู่บัดกินต่อมาได้10มื้อ โอ้ยว่ามันเซาปวดพุ่นแล้วมือก็ได้ ไข้นี่ก็ยุบลง กินไปกินมารู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้น ทีแรกก็กินหมดกล่องหนึ่งบ่ล่ะ บัดนี้ก็เลยต่อไปกล่องสองเอ้ามันก็คืออาการดีขึ้นดอกเฮ็ดเวียกก็ได้แล้วก็บ่ปวดแล้วก็บ่ทรมานโอ้ยว่ายาเพิ่นบ่ดีอีหลีตั่วล่ะว่าซั้นดอกบัดนี้ก็เลยกินเบิ่ง กินหมดไป4กล่อง ว่าแม่นบ่ปวดจักเที่ยบัดนี้แม่ก็เลยเซากิน เอากินหมด4กล่องแล้วงึดหลายซั้นดอก งึดหลายว่ามันยาเพิ่นมันดีอีหลีอันนี้ก็บ่มันนี่ก็บ่โฆษณานำเพิ่นดอกว่าเว้าความจริงว่ายาเพิ่นมันดีอีหลีเนาะ
ครับ
เลยเว้าสู่กันฟังกันว่าผู้ใดบ่เชื่อก็ถามแม่ปองเบิ่งเด้อบ้านหลักด่าน
ครับ
มาอยู่บ้านหลักด่านหมู่10
ครับ อำเภอหยังก่อแม่ตัวนี้
อยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผม
จังว่าอยาก บอกพี่บอกน้องกันล่ะว่ายาเพิ่นมันดีอีหลี
ครับ
ฮ้วย
ทีนี้คุณแม่หยุดกินยาตัวนี้มาจักเดือนแล้วครับที่หยุดกิน
หยุดกินนี่เป็นสิพอปีล่ะ
สิพอปีแล้วแต่บ่ปวดอีกแล้วแม่นบ่
บ่
ครับ
นี่แหละมือก็บ่ไข้แม้ตั้งแต่กี้คือจั่งต่อตอนนี้มันไข้อุ้มทุ่มอยู่
ครับ ครับแต่กี้กำมือได้บ่กำมือบ่ได้เนาะครับ
อาจารย์ว่าเออ เอาบ่กำมือก็บ่ได้ส่วยหน้าก็บ่ได้
ครับผม
บัดนี้หยังโอ๊ยเฮ็ดเวียกก้นบักจกก็ได้ยังว่าเงิดหลาย
เออนี่ครับนี่หยุดกินเป็นปีแล้วก็ยังบ่ปวดจักเทื่อ
<laughs> บ่ปีหนึ่งแล้วยังว่ากินหมด4กล่องยังว่าคันผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเบิ่งเด้อซุมลูกลงมาต่อยนี่ว่ามันยาเพิ่นดีอีหลี
ครับ ครับ ครับเพราะว่ารูมาตอยด์นี่แต่ก่อนอีแม่ทรมานมากแม่นบ่ครับ
จ้า โอ๊ยนอนอยู่ก็ไห้
อืมมันปวด
ไห้ว่ายามนอนนี่เอามือไปก่ายหมอนนี่มันจั่งนอนได้
อืม
มือจั่งซี้ก็เฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เดะ
ครับ
ฟ้อนก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ ยังว่าก้นบักจกได้ก็ยังว่างึดหลาย
เดี๋ยวนี้ ครับเดี๋ยวนี้จนบักจบได้แล้วครับ
เออยังว่ามันบ่ไข้มันบ่บวมแหมมือก็เหยียดได้ดีๆแหมตั้งแต่กี้โอ๊ย
ครับ ครับ
คันผู้ใดบ่เชื่อก็เป็นตาเชื่ออยู่
คือ คุณแม่ทานตัวนี้ตัว VS ตัวนี้เนาะกล่องสีฟ้ากับตัว
จ้า
LS กล่องสีเขียวเนาะ
แม่น ก็มันต้องกินคู่กัน
กินคู่กันครับ
จ้าแม่ก็กินเทื่อละ2เม็ดพู้นแหล้ว
ครับผมก็คือกินเช้ากินแลงเนาะแม่เนาะ
<laughs> แม่นๆๆแต่ว่าเราต้องกินต่อเนื่องกันเดะคันเราบ่กินต่อเนื่องกันมันก็คือว่านั่นล่ะ
ครับ ใส่ ครับ
ผู้ใดเอาไปกินก็บ่ต่อเนื่องกันแต่ว่าโรครูมาตอยด์เนี่ยก็อยาก โอ๊ยรับประกันว่า1,000%พู้นแหล้วเรื่องยาเพิ่น
ว่า1,000%เนาะครับคุณแม่บอก
1,000% เอาอีหลี
เออคุณแม่บอกว่า 1,000%
เออก็ญ้องอีหลีแล้วก็ให้ว่าญ้องยาเพิ่นมันก็ดีอีหลีเนาะ
ครับ ครับ
โอ๊ยคันแม่ว่าบ่ดีแม่ก็บ่โอ๊ยแม่ว่าบ่เว้าเนาะเพิ่นนั่นแหละเนาะ
ยา ครับ
นี่ก็เว้าความจริงสู่กันฟังหั้นนะ
ก็อยากให้คุณแม่ฝากให้ผู้ที่เป็นว่าอยากให้มากินยาตัวนี้เนาะมันทรมาน
จ้ะแม่นอยู่อยากฝากให้ผู้กินเป็นแม่นผู้ใดเป็นรูมาตอยด์
ครับ
กินโลดคันมาบ่เซาก็โอ้ยอยากเอาคอเพิ่นละประกันเอาอีหลี
<chuckles> คุณแม่บอกเอาข้อประกันเลยถ้าบ่หาย
เอาคอประกันพุ่นละแม่นเอามันหายอีหลีแหม
ครับผม
อันผู้ใดเป็นก็อยากให้กินมันทรมานเนาะลูกรูมาตอยด์แหมปวดแหม
ครับครับผม
ปวดทุกสิ่ง 14ชั่วโมงหมดแหล้ว
ครับ ครับนั่นแหละครับคือ
กินหน่อไม้ก็ซุมื้อนี้ก็โอ๊ยสำบายแล้วมื้อคืนก็กินก็บ่ปวดเดะล่ะ <chuckles>
ครับ ครับพี่น้องก็ได้ฟังจากปากคุณแม่สมปองเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นทานยาโดยตรงแล้วเป็นลูกค้าผมรุ่นแรกๆเลย
แม่นๆยาเพิ่นดีอีหลีจ้า จ้าแม่นๆที่แรกเลามาก็บ่เสียเลาดอกคุณหมอก็ได้
ครับ ครับ
ไล่แล้วเพิ่นหนีพู้นล่ะ
ที่นี่ ครับแล้วก็คุณแม่ก็ใช้
จ้า
ทานคู่นี้ครับ
แม่นๆนี่ล่ะทาน
ใช้เวลาทานยาบ่โดนครับ
เพราะว่าทานเป็นชุดเลยว่าเถาะ
ครับแค่2 ชุด
เอายาเพิ่นดีอีหลีจั่งว่า
ครับ ใช้เงินบ่หลายแต่ว่าหายขาดเนาะคุณแม่เนาะ
โอ๊ย แม่นอยู่แต่ว่ายามันก็จักแพงอยู่แม่ว่า
ครับ เออแพงแต่ว่ามันหาย
แต่ว่าแพงแม่ก็อดสากินแล้วญ้อนอยากเซาแม่นบ่
ครับผม
เออญ้อนว่าอยากเซา